สวัสดีครับ ผมช่างโน้ตนะครับจาก Luxury Home นะครับวันนี้เรานะครับอยู่หน้างานที่หมู่บ้านภัสสรนะครับสิบสาม ย่านสุวินทวงศ์นะครับหนองจอกวันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับวันนี้มีงานต่อเติมบ้านเดี่ยวนะครับพื้นที่รอบบ้านเลยนะครับมันจะเป็นพื้นที่ของ โซนด้านข้างและด้านหลังลูกค้าต่อเติมเป็นครัวนะครับ กับพื้นที่ลานอเนกประสงค์ด้านข้างนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูงานเสาเข็มกันนะครับลูกค้าเลือกใช้เสาเข็มไมโครพายขนาด ไอ สิบแปด นะครับน้ำหนักโหลดหนึ่งชั้นนะครับใช้ ไอ สิบแปด เพียงพอครับฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูการต่อเติม ตั้งแต่งานเสาเข็มนะครับในวันนี้ว่าเราทำการตอกเสาเข็มอย่างไรและพื้นที่นี้ความลึกเท่าไหร่นะครับใช้จำนวนกี่ท่อนเสาเข็มที่เลือกใช้คือเสาเข็มไมโครพายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะให้ดูพื้นที่ของการตอกนะครับแล้วก็ชั้นดินที่มีการทรุดตัวโครงการนี้มีมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับมาดูการทรุดตัวของพื้นที่ครับพื้นที่นี้นะครับมีการทรุดตัวลงไปแล้ว ประมาณสิบเกือบยี่สิบเซนนะครับในระยะเวลา สิบห้า สิบถึงสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นบางท่านถามว่า ทรุดตัวเนี่ยอยู่ไหม อยู่แล้วหรือไม่เราจำเป็นต้องใช้เสาเข็มไหมต้องบอกว่ากรุงเทพปริมณฑลเรานะครับมีการทรุดตัวตลอดเวลาฉะนั้นพื้นที่โครงการหมู่บ้านที่ปลูกสร้างใหม่นะครับโดยปกติโครงการจะมีการถมปรับถมดินใหม่ ฉะนั้น ห้าถึงสิบ ปีแรกเนี่ยจะมีการทรุดตัวที่เร็วและรุนแรงหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการทรุดตัวที่ช้าลงแต่เมื่อไหร่ก็ตามก็ยังคงมีการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจึงแนะนำว่าถ้าคุณจะต่อเติมนะครับ ควรจะเป็นเสาเข็มที่ได้มาตรฐานนะครับมาดูการต่อกันครับ อันนี้จะเป็น เสาเข็ม ท่อนของ เสาเข็มนะครับที่เราใช้ในการต่อลงไปเรื่อยๆนะครับความยาวของเสาเข็มอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เมตรนะครับ เราจะต่อด้วยเพลทขนาดเพลทเหล็กเนี่ยครับดูนะครับ เพลทเหล็กขนาด สี่มิลนะครับเชื่อมต่อด้วยเลือดช่วมขนาดใหญ่นะครับต่อลงไปเรื่อยๆจนถึงระยะชั้นดานนะครับ อ่ะมาเลยครับ สส่วนนี้เป็นเสาเข็มต้นแรกที่เราทำการต่อไปแล้วนะครับ ระยะอยู่ที่สิบสองท่อนนะครับสิบสองท่อนนี้อยู่ที่สิบแปดเมตรขึ้นไปนะครับพื้นที่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่โบเขาแล้วได้อยู่ที่สิบ สิบแปดเมตรครับจำนวนสิบสองท่อน อันนี้ท่อนที่สิบสามที่เราต่อไปเผื่อว่ามาอ่าการตอกนั้นยังไม่ได้โบเขานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูช่วงข้างในกันครับกำลังทำงานกัน อันนี้การตอก ต้นด้านหลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่อนที่สิบสองแล้วนะครับ การตอกตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้โบเขาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่า การยกตุ้มลงไปเนี่ยเริ่มจะการ ลงของเสาเข็มเนี่ยมันค่อนข้างเริ่มจะน้อยลงแล้วครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเช็คโบเขาการเช็คโบเขาของเราเนี่ยจะใช้ last ten โบเลยนะครับ last ten โบเท่านั้นระยะโบต้องไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรแต่ของเราจะให้อยู่ที่ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ในการต่อเสาเข็มลงไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะถึงชั้น ดานของชั้นดินดานนะครับ จะต้องมีการต่อที่ได้มาตรฐานนั่นคือจะต้องมีการจับระดับน้ำนะครับ ป้องกันการ เกิดการเอียงหรือว่าการ เสาเอียงที่มันจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับฉะนั้น การจำเป็นที่สุดนะครับในเรื่องเสาเข็มเนี่ย เราจะต้อง เช็คทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา พลาดไม่ได้เลยครับเพราะทุกอย่างจะอยู่ใต้ดินไปแล้วเราจะกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้วครับ อันนี้จะเป็นการต่อเสาเข็มแล้วนะครับ ต่อขึ้นไปนะครับ ต่อขึ้นไป นี่ครับมีการเช็คระดับน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการ เชื่อมแผ่นเพลทนะครับระหว่างรอยต่อของเสาเข็มนะครับ ซึ่งการเชื่อมเนี่ยต้องใช้ลวดเชื่อมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เชื่อมอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องตู้เชื่อมนะครับแล้วก็ ต้องคุณภาพดีแล้วก็ มีการเชื่อมได้ต่อเนื่องที่ไม่ขาดระยะในการเชื่อมนะครับ ต้องเช็คระดับศูนย์ระยะดิ่งของเสาเข็มนะครับ ในการเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าการต่อนะครับ เรามีคุณภาพแน่นอนในงานเสาเข็มนะครับ ที่บริษัทเราเนี่ยจะทำงานเสาเข็มจนถึงงานฐานรากจนจบงานส่งมอบงานได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ช่างแป๊ะนะครับหัวหน้าชุดนะครับที่ที่ดูแลในงานเสาเข็มของเราโดยเฉพาะทุกไซต์งานช่างแป๊ะจะดูแลนะครับตอนนี้ตอนนี้ท่อนที่เท่าไหร่แล้วช่างแป๊ะ
ท่อนที่สิบสองข้างล่างนี้ท่อนที่สิบสาม
อ๋อทีนี้การเชื่อมของเราเนี่ยเป็นการเชื่อมแค่แต้มประคองไว้ไม่ได้เชื่อมเต็มเพื่อที่จะส่งท่อนที่สิบสองลงไปถูกไหมครับแล้วก็ตอนนี้เราจะหาโบเขาแล้วอ่าเพราะว่าเราเริ่มตอกไม่ลงแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับช่างแปะก็จะมีการเชื่อมเพลทแค่ประคองแล้วก็ต่อลงไปเรื่อยๆเริ่มเริ่มโบแล้วเนาะ โอเคครับต้นที่เจ็ดนะครับของไซต์งานนี้นะครับ กำลังหาโบเขานะครับ อ่า ต่อท่อนที่สิบสามแต่จะมีการ เอาท่อนที่สิบสามออกเป็นการแต้มประคองไปอย่างที่ ช่างแปะอธิบายไปนะครับเพราะว่าเราจะโบอยู่ที่ท่อนที่สิบสอง ตรงนั้นนะครับ นะครับ การโบของเรานะครับเราจะเอา last ten โบเลยนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ